ผมตีวงแหวนที่ 6 ไม่ได้สักทีครับ
Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ PC ครอบคลุมมากมายหลายเกม บัตรส่วนลดสูงสุดถึง 40%เติมเร็วเติมไว ไว้ใจ Stella add ไลน์ไปที่ Stella Gold Plus อย่าลืมแจ้งโค้ด FJ07 คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน
เราเปลี่ยนไปเล่นสายช่วยเหลือจะสนุกไหมครับก็สนุกนะ สายช่วยเหลือที่ว่าก็เอาเป็นไส้กรอกก็ได้ สายไส้กรอกนี่มันครบเครื่องเลยนะกูอย่าไปดูถูกหอแก้วสิ คืออย่างนี้ เราอาจจะเคยชินกับการดูอนิเมะของเขาใช่ไหมเราก็จะคุ้นชินว่า เปิดไอ้นี่โชว์ดีกว่าเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ากำลังเล่นถังซานอยู่เดี๋ยวเขาไม่รู้ เราอาจจะคุ้นชินว่าแต่ละสายเนี่ยมันก็เฉพาะทางใช่ไหมป้องกันช่วยเหลือใช่เราเข้าใจงั้นถูกแล้วแต่เกมเนี้ย ตัวเราจะเป็นตัวละครหลักเสมอคำว่าตัวละครหลักนะที่นี้หมายถึงตัวเราไม่ว่ามึงจะเล่นยังไงตัวมึงก็จะเป็นตัวที่มี damage เสมอ เพียงแค่ ไอสิ่งที่เขาให้มาน่ะอย่างเช่นหอแก้วเป็นได้ทั้ง damage และ support ตอนที่เราลงดันคนเดียวอ่ะ ใช่โชว์แหวนล้านปีไปเลยตอนที่เราลงดันคนเดียวเนี่ยอย่างเช่นเราไปตีล่าวงแหวน ตีล่าวงแหวนตีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น quest ที่เราจะต้องทำคนเดียวอ่ะ ที่เราต้องทำคนเดียวอ่ะ ตัวเรามันจะเป็นตัวละครที่มี damage มันจะไม่ใช่สายช่วยเหลือแล้วนะแต่มึงก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะมึงต้องเปลี่ยนด้วยต้องเปลี่ยนด้วยว่า
คืน คืนทั้งคืน
จะไปตีตรงเนี้ยต้องเอาช่วยเหลือออกแล้วเอา damage ไปนะครับตัวละครเราจะเป็นตัวละครหลักเสมอในการทำ
และวันนี้ ยัง ไปเรียนอยู่
quest อะไรต่างๆแต่ตัวละคร เราจะเป็นเฉพาะทางหรือเฉพาะสายก็ต่อเมื่อเราไปเล่น PVP หรือ ไปลงดันที่มันต้องไปเป็นทีมที่มีเพื่อนเราไปด้วยอันนั้นน่ะสายวิญญาณยุทธของเราถึงจะมีประโยชน์กับเพื่อน สมมติว่าจะไปตีบอสตัวเนี้ยบอสตัวนี้แม่งโหดมากเลยเพื่อนเราเนี่ยเล่น damage เพื่อนเราเป็นค้อนที่โหดมาก แล้วมึงก็เป็นหอแก้วคือมึงจะเอาหอแก้วสายโจมตีไม่ได้ เพราะเพื่อนมึงตีแรงอยู่แล้วแล้วมึงจะเอาหอแก้วมึงไปตีสู้กับเพื่อนมึงมันก็ตีไม่ได้เพราะยังไง พื้นฐานของมึงมึงก็คือสายช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนให้ตัวเองเนี่ยเป็นสายช่วยเหลือและเอาความสามารถพิเศษของตัวละครตัวเองเนี่ยคือความสามารถหลักเนี่ยไปช่วยเพื่อนในทีมในการลงดันนั้นเนี่ยอันนี้มันคือเสน่ห์ของไอ้ Soulland New World เนี่ยอันนี้คือเสน่ห์ที่เขาทำได้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันก็เลยจะมีการแยกออกได้ชัดเจนเลยว่าเวลาที่เล่นกับเพื่อนมันจะสนุกยังไงเนี่ยตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าถ้าเล่นเกมนี้ให้สนุกต้องเล่นกับเพื่อนเพราะว่า นี่ไอ้ข้อดีที่ผมพูดถึงเนี่ยคือพยัคฆ์ขาวเสือใช่ไหมเป็นแท้ง คือถ้ามึงลงดันกับเพื่อนอย่างแดนลับเนี่ยตำแหน่งแม่งโคตรสำคัญเลย คือ อย่างต่อสู้14 15โรงเรียนอะไรนั่นน่ะตำแหน่งโคตรสำคัญคุณจะทะลึ่งเอาเสือไปเป็น damage ไม่ได้ เพราะว่ามึงจะต้องเอาเสือไปแทงให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนมึงอะทำ damage แต่ถ้าหากว่ามึงดันทะลึ่งอยากจะเอาเสือไปทำ damage ตอนที่มึงไปตีอีสุยปิงเอ๋อกับอีสุยอีสองสุยนั่นน่ะเรียบร้อยนะจะบอกให้มึงเรียบร้อยเลยนะอีสุยนี่จิกมึงตายเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยตำแหน่งมันสำคัญมากๆนะครับเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่แบบว่าอยากจะเล่นยังไงก็เล่นไป แต่จำไว้ว่าเวลาที่เราเล่นคนเดียวลงดันล่าวงแหวนอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติครับตัวเราจะเป็น damage หลักของตัวเองเสมอแต่ทันทีที่ลงดันเป็นกลุ่มหรือเป็นแก๊งเนี่ยตัวคุณจะต้องเล่นเฉพาะสายของตัวเองถึงจะมีประโยชน์สูงสุดนะครับอ่ะอันนี้ก็จบไปผมตีวงแหวนที่6ไม่ได้สักทีครับตีวงแหวนที่6ไม่ได้สักทีวงแหวนที่6ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ไอตัวที่6เนี่ย มันค่อนข้างที่จะคือไอบอสตัวที่6มันเป็นคล้ายๆมังกรใช่ไหมไอตัวสีดำใช่ปะไอ้นั่นน่ะมันสะท้อน damage มึงต้องใส่เจาะเกราะไปเพิ่มเจาะเกราะไปเลย ตัด crit rate ออกไปก่อน crit rate มึงจะ200ช่างหัวมันเอาออกไปก่อนใส่คัมภีร์เป็น ถ้าในช่วง60เนี่ยรู้สึกว่าคัมภีร์ที่ดีที่สุดจะเป็นรูปดาบนะ ดาบสีแดงพยายามทำให้มันได้สักแดง5แดง6ไปเลยถ้าโชคดีนะถ้าไม่ได้จริงก็ขอเป็นแดงม่วง แดง3ม่วง3หรือจะแดง4ม่วง2ก็ได้แต่ขอให้มันเป็นแดงม่วง ไอ้คัมภีร์สีแดงนั่นน่ะตัวนั้นมันจะมีเจาะเกราะ
มาดูซิ
สำหรับสายโจมตีนะ
ล่าวิญญาณใหม่ล่าสุดจับสัตว์วิญญาณหนึ่งปีได้อย่างง่ายดาย
แล้วก็บวกถึงขั้นเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ก็ลองดูพี่ก็จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปก่อน
ข้างหน้าคือป่าล่าวิญญาณ ที่ สัญลักษณ์ด้านหน้าของตรา
เดี๋ยวต้องไปให้ถึงก่อน
ด้านหลังของตราสัญลักษณ์มี 6 สัญลักษณ์
แต่ต้องเพิ่มพวกเจาะกงเจาะเกาะเข้าไปนะครับแล้วก็ถนัดล่าวิญญาณเข้าไป
ซึ่งแบ่งออก
<coughs> เปิดแล้วหรอเปิดนานแล้วนะ พี่ใช้วิญญาณยุทธอะไรครับ ค้อนเฮาเทียนครับผมเราเริ่มใหม่กันตั้งแต่ต้นนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งมาแบบโอ๊ยทำไมพี่ตีกากจัง
พูดคุยกับอาจารย์เพื่อรับรู้สถานการณ์
ไม่ได้มึงอย่าพูดคำนี้กูไม่ได้นะ โอเคไหมห้ามพูด เอาเป็นว่ารู้กันนะห้ามพูดนะ ถึงจะเล่นเก่าก็ยังกากอยู่